สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโปรหลักชัย
ตอนนี้ผมอยู่กับนายแพทย์อีทลอประยูรนะครับผู้อำนวยการของสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพหรือ BASEM นะครับอาจารย์ครับช่วยให้ท่านนักกอล์ฟทางบ้านนะครับเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของ BASEM หน่อยครับ
BASEM นี่ก็ย่อมาจาก Bangkok Academy of Sport and Exercise Medicine นะครับมันก็จะรวมทั้งสปอร์ตก็คือการเล่นกีฬา
ครับผม ครับ
แล้วก็ Exercise ก็คือการออกกำลังกาย
ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมี Medicine ก็คือไปทางการแพทย์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
จริงๆการแพทย์นี่ก็รวมหมดทุกอย่างทั้งวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางด้านการบาดเจ็บ
ครับผม อืม
นะครับ เราตั้งเป็นสถาบันเพราะเราจะมีทั้งการรักษาพยาบาลแล้วเราก็ดูแลในเรื่องของการให้ความรู้งานวิจัยการทดสอบต่างๆด้วยครับเพื่อให้ครบครบทั้งหมดทั้งศาสตร์ของวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืมครับ
ปกติโรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะรักษาโดยทั่วไปก็คือการบาดเจ็บ
ครับ
จากการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้วหลักก็คือตรงนั้นเราก็คือทำยังไงให้เขาหายจากการบาดเจ็บ แล้วก็รวมทั้งไปให้การทำกายภาพบำบัด
อืม ครับผม
แต่ว่าในเรื่องของกีฬาเนี่ยมันไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ครับ
คนที่บาดเจ็บเนี่ยไม่ได้รักษาแค่ให้หายอย่างเดียว เราจะต้องดูให้ทราบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เขาบาดเจ็บ แม้แต่กอล์ฟเนี่ยอะไรที่ทำให้เขาบาดเจ็บ หรือทำให้เขาเล่นกีฬาได้ไม่ดี แต่เราต้องการจะค้นหาสาเหตุที่แท้จริงจากการเล่น
ผม อืมครับผม
นะครับ จะเป็นกีฬาอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีสาเหตุแน่นอน
อันนี้เป็นส่วนของอ่าการรักษาของสถาบันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คือเป็นส่วนที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจวินิจฉัยถึงสาเหตุต่างๆ ที่ว่าทำไมก็ถึงได้เกิดการบาดเจ็บ
ครับ
แล้วก็เป็นส่วนที่ทำการรักษาทางกายภาพบำบัดด้วยอย่างอย่างเครื่องมือตัวแรกนี่เลยที่เป็นเครื่อง
อืม ครับ
พื้นฐานสำหรับทุกคนที่ต้องรู้ก็คือเอ่อ body composition หรือว่ามวลของร่างกายเนี่ยในแต่ละมวลของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อืม ครับ ครับ
ที่สำคัญเราอยากจะรู้ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของกระดูกเรื่องของไขมัน
ฮะ ครับ
แต่แต่เครื่องอันนี้จะเป็นเรื่องของการบอก balance ในแง่ทั้งแต่สมอง
ครับ
แล้วก็การเคลื่อนไหวของข้อต่อ ก็จะเป็นการขึ้นไปยืนบนเครื่องแล้วมันก็จะมีแผ่นซึ่งมันจะสามารถที่จะเอ็นไปเอ็นมาได้เป็นการทั้ง
อืม อืม
test ก็คือทดสอบว่าคุณมี balance ซึ่งเสียตรงไหนนะครับ เครื่องนี้ถือเป็นเครื่องที่เป็น เป็นที่สนใจของคนโดยทั่วไป เพราะว่าเป็นเครื่องเดียวที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะครับ
ครับ อืมครับ
เพราะว่าเป็นเครื่อง treadmill หรือเครื่องวิ่ง
ครับ
ลู่วิ่งธรรมดานี่แหละ
ครับครับ
แต่จะสามารถช่วยพยุงน้ำหนัก ถุง
อืม
พลาสติกที่เห็นเนี่ยหนามากนะครับ
ครับ
สามารถทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมและในส่วนของเครื่องนี้ครับคุณหมอครับ
อันนี้เป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องออกกำลังแหละครับ
ครับผม
อันนี้จะมีการปรับความเร็วของการเคลื่อนไหวทำให้ทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยน้ำหนักที่เราในแต่ละมุมที่เคลื่อนไหวเนี่ยน้ำหนักที่ต้านเนี่ยมันจะมีเท่ากันตลอด
ครับผม
นะครับ อย่างในท่าที่เราจะใช้ในการสวิงเนี่ยถ้าฝึกได้ตัวนี้จะได้กล้ามเนื้อที่
อืม
ขึ้นได้เร็วแล้วก็ได้ครบสมบูรณ์กว่า แต่ว่ามันเป็นเครื่องที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการทำ
ครับผม
จะได้ในท่าที่แบบว่าเราต้องการแต่ละมัดแต่ละส่วนเลย อันนี้จะช่วยในการฟื้นฟูได้เร็ว แล้วช่วยในการทดสอบด้วยว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนของคุณที่มันไม่แข็งแรง เราก็แยกได้เป็นชุดๆเลย
นี่เป็นช่วงใหม่ของรายการนะครับช่วง Healthy Golf นะครับซึ่งจะทำงานร่วมกับ BASEM นะครับเพื่อจะทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับเล่นกอล์ฟให้ดีขึ้นครับนี่คือช่วง Healthy Golf สนับสนุนโดย BASEM โรง